โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันอินเดียโอเพ่น 2024 รอบ 16 คน วันที่ 18 มกราคม เวลา 10:30 น.คู่ที่ 1 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว เมสุภธิดาเกตทอง มือ 16 ของโลก พบกับไทซื่ออิงมือ 3 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 11:20 น.คู่ที่ 2 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล โพลนุเคราะห์กับปอป้อซับซิรีแต้รัตนชัยคู่มือ 7 ของโลก พบกับเฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือ 9 ของโลกจากมาเลเซีย เวลา 11:20 น.คู่ที่ 2 คอร์ต 2 ประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวีช่อชูวงศ์มือ 14 ของโลก พบกับเหอปิงเจียวมือ 6 ของโลกจากจีน เวลา 12:10 น.คู่ที่ 3 คอร์ต 2 ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวรวดาประจงใจคู่มือ 10 ของโลก พบกับมายูมัตสึโมโตะกับวากานะนากาฮาระคู่มือ 8 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 13 นาฬิกาคู่ที่ 4 คอร์ต 1 ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสารมือ 8 ของโลก พบกับลีซุกยิวมือ 18 ของโลกจากฮ่องกง เวลา 14:40 น.คู่ที่ 6 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว คลีนบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 18 ของโลก พบกับอากาเนะยามากุชิมือ 4 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 19:40 น.คู่ที่ 12 คอร์ต 1 ประเภทชายคู่ เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรนคู่มือ 33 ของโลก พบกับเหลียงเหวยเคงกับหวังฉางคู่มือ 1 ของโลกจากจีน ช่องถ่ายทอดสด คอร์ต 1 สโปทีวี คอร์ต 2 ทูสปอร์ต 7 สโปทีวี 2